ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้มาซ่อม Ninebot กันสักเครื่องนะครับ ตัวนี้ error code สิบแปด นะครับ จาก Data Sheet แจ้งว่าเป็น Hall Sensor นะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือนะครับ เช็ค Hall Sensor ก็ปรากฏว่าเจอ Hall Sensor เสีย หนึ่ง ตัวนะครับ เห็นนะครับ ไฟจะไม่ติดอยู่ดวงหนึ่ง แล้วผมก็ test มอเตอร์แล้วมอเตอร์ก็ติดทุกดวงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะซ่อม Hall Sensor นะครับ ที่อยู่ด้านในขดลวดของล้อกันนะครับ เมื่อเราแกะล้อออกมานะครับ ก็จะเจอโครงสร้างลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะมี Hall Sensor อยู่ สาม ตัวนะครับ นี่เป็น Hall Sensor ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องขูดตัว Hall Sensor เก่าออกให้หมดนะครับ เพื่อให้ Hall Sensor ใหม่ใส่เข้าไปได้อย่างนี้นะครับ จากนั้นทำการลองขาป้องกันช็อตนะครับ แล้วก็บัดกรีนี่นะครับ ใช้ปลอกสายไฟลองนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบมอเตอร์กลับเข้าไปแล้วก็ทดสอบกันอีกทีนะครับ อ่า ก็ใช้ อ่า สังเกตว่า แอล อี ดี ของ Hall Sensor ที่เราเช็คติด สาม ดวงแล้วนะครับ นี่นะครับ Error หายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราชาร์จแบตแล้วไปทดสอบกันนะครับ เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ